พระวาจาประจำวันศุกร์ที่ 3 ธันวาคม 2021 บทอ่านจากจดหมายของนบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโครินธ์ฉบับที่ 1 ในการประกาศข่าวดี ข้าพเจ้าไม่รู้สึกภูมิใจแม้แต่น้อย เพราะข้าพเจ้าจำเป็นต้องประกาศอยู่แล้ว หากข้าพเจ้าไม่ประกาศข่าวดี ข้าพเจ้าย่อมได้รับความวิบัติ เพราะถ้าข้าพเจ้าสมัครใจทำเอง ข้าพเจ้าก็จะได้รับค่าจ้าง แต่ถ้าข้าพเจ้าไม่ได้สมัครใจทำ ก็หมายความว่า ข้าพเจ้าเพียงแต่ทำงานที่ได้รับมอบหมายเท่านั้น ข้าพเจ้าจะได้รางวัลใดเล่า รางวัลสำหรับข้าพเจ้าก็คือความภูมิใจ ที่ข้าพเจ้าประกาศข่าวดี โดยไม่ใช้สิทธิ์ต่างๆ จากการประกาศข่าวดีนั้น แม้ว่าข้าพเจ้าเป็นอิสระ ข้าพเจ้าก็ยอมเป็นทาสรับใช้ทุกคน เพื่อเอาชนะใจผู้อื่นให้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้ ข้าพเจ้าทำตนเป็นผู้อ่อนแอ เพื่อชนะใจผู้อ่อนแอ ข้าพเจ้าเป็นทุกอย่างสำหรับทุกคน เพื่อข้าพเจ้าจะได้ใช้ทุกวิถีทาง ช่วยบางคนให้รอดพ้น ข้าพเจ้าทำทุกอย่าง เพราะเห็นแก่ข่าวดี เพื่อข้าพเจ้าจะได้มีส่วนรับพระพร จากข่าวดีนี้ร่วมกับเขาเหล่านั้นด้วย พระวรสารบุญมาระโก เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับอัครสาวกทั้ง 11 คนว่า ท่านทั้งหลายจงออกไปทั่วโลก ประกาศข่าวดีให้มนุษย์ทั้งปวง ผู้ที่เชื่อและรับศีลล้างบาปก็จะรอดพ้น ผู้ที่ไม่เชื่อจะถูกตัดสินลงโทษ ผู้ที่เชื่อจะทำอัศจรรย์เหล่านี้ได้ คือจะขับไล่ปีศาจในนามของเรา จะพูดภาษาใหม่ๆได้ จะจับงูได้ และถ้าดื่มยาพิษก็จะไม่ได้รับอันตราย เขาจะปกมือเหนือคนเจ็บ คนเจ็บเหล่านั้นก็จะหายจากโรคภัย เมื่อพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้แล้ว พระเจ้าทรงรับพระองค์ขึ้นสู่สวรรค์ ให้ประทับณเบื้องขวา บรรดาศิษย์ก็แยกย้ายกันออกไป เทศนาสั่งสอนทั่วทุกแห่งหน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำงานร่วมกับเขา และทรงรับรองคำสั่งสอนโดยอัศจรรย์ที่ติดตามมา ข้อคิด วันฉลองนบุญฟรังซิสเซเวีย เป็นโอกาสดีที่เราจะพิจารณาไตร่ตรองถึงการมีส่วนร่วม และบทบาทหน้าที่ในการประกาศข่าวดี ซึ่งเป็นพันธกิจที่พระเยซูเจ้าทรงมอบหมายให้เราสานต่อตามสถานภาพและศักยภาพที่แตกต่างกัน นบุญเปาโลบอกว่า หากข้าพเจ้าไม่ประกาศข่าวดี ข้าพเจ้าย่อมได้รับความวิบัติ เพราะการประกาศข่าวดีเป็นสิ่งที่ท่านต้องทำอยู่แล้ว ในฐานะศิษย์ของพระเยซูเจ้า ทำนองเดียวกัน ถ้าเราไม่มีส่วนร่วมในพันธกิจดังกล่าวนี้ เรากำลังบกพร่องในหน้าที่ของศิษย์ที่ดี และสมควรได้รับการตำหนิ ให้เราพยายามใช้พระพรที่ได้รับเพื่อพันธกิจนี้อย่างเต็มที่ และไม่ต้องกลัวสิ่งใด เพราะพระเยซูเจ้าประทับอยู่กับเรา และคอยช่วยเหลือเรา เพื่อพันธกิจนี้จะได้สำเร็จไป ขอบคุณหนังสือไบเบิล ไดอารี่ 2021